นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติยังคงเดินทางมาท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเพื่อชมสัตว์ต่างๆกันตามปกติค่ะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีข่าวระบุว่ามีสัตว์ตายเป็นจำนวนมากจนถูกตั้งคำถามถึงเรื่องการดูแลสัตว์ป่าที่นำเข้ามา รองผู้อำนวยการสำนักงานพิงคนครและผู้อำนวยการสำนักบริหารงานกลางปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครแถลงข้อเท็จจริงยืนยันว่าเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สัตว์จำนวนมากที่เลี้ยงไว้จึงอยู่ในวัยชราดูแลกันมาเป็นอย่างดีจนสิ้นอายุไขของสัตว์แต่ละประเภท จากการตรวจสอบเรื่องการตายของสัตว์เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีสัตว์ตาย สี่ ตัวไม่ใช่ สิบสาม ตัวตามที่เป็นข่าวสัตว์ที่ตายคือหมาจิ้งจอกเป็นเนื้องอกตับอ่อนส่วนค่างห้าสีกับหมาป่าฟินิกซ์ป่วยตับอักเสบอีกตัวคือแมวดาวสิ้นอายุไขตามธรรมชาติค่ะ
ส่วนการตายของลีเมอร์เมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นมีสาเหตุจากถูกงูเหลือมกินครับเพราะเป็นช่วงฤดูฝนพบงูตามธรรมชาติหลายชนิดเข้ามาในพื้นที่ป่าของสวนสัตว์นะครับบางตัวก็เล็ดรอดเข้าไปในส่วนจัดแสดงลีเมอร์ ตอนนี้ได้ออกแบบสถานที่ใหม่เพื่อป้องกันแล้วครับยอมรับนะครับว่าแต่ละปีมีสัตว์ตายเฉลี่ยปีละเจ็ดสิบตัวครับมีการผ่าชันสูตรทุกตัวเก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อแล้วก็อวัยวะส่งตรวจส่งไปยังห้องปฏิบัติการคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับแล้วก็ส่งไปที่กรมปศุสัตว์นอกจากนั้นสำนักงานยังรายงานสัตว์เกิดสัตว์ตายต่อกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นประจำทุกเดือนนะครับยกเว้นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภทเสือโคร่งที่ต้องรายงานภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งเป็นไปตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
เรียนให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนอย่างนี้ครับว่าข้อมูลสัตว์ที่อยู่ในความดูแลครอบครองของเราแล้วก็มีการเสียชีวิตนั้น มีอยู่จริงครับแล้วก็ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีสัตว์ที่อยู่ในความดูแลของเราเสียชีวิตเฉลี่ยต่อปีแล้วเนี่ย ใน สี่ ปีจะมีไม่เกิน หนึ่งร้อย ตัวแต่จะมีอยู่ปีหนึ่งซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะมีจำนวนที่มากกว่านะฮะตรงนี้ก็จะมีข้อมูลรายงานอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าตัว
ยังมีข้อมูลว่ามีสัตว์ป่ากว่า หนึ่งพัน ตัวรวม หนึ่งร้อยสามสิบ ชนิดในสวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้รับการตรวจสุขภาพอย่างต่อเนื่องโดยทีมสัตวแพทย์นะคะปัจจุบันมีสัตว์ที่อยู่ในการรักษาจากอาการเจ็บป่วยประมาณ สิบ ตัวแต่ไม่ใช่อาการร้ายแรงส่วนการจะซื้อหรือว่าหาสัตว์เข้ามาทดแทนหรือไม่อยู่ระหว่างการพูดคุยกับทางคณะกรรมการว่าจะต้องดูแลอย่างเหมาะสมแล้วก็ต้องดูเรื่องความเหมาะสมของสัตว์แต่ละสายพันธุ์ด้วยรวมไปถึงปัญหาเลือดชิดค่ะทุกขั้นตอนต้องตัดสินใจอย่างรอบคอบ นายอรรถพรศรีเหรันผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยบอกว่าสวนสัตว์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไม่ได้อยู่ภายใต้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะในอดีตสวนสัตว์แห่งนี้บริหารงานโดยบริษัทที่ดูแลสามกิจการคือศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเชียงใหม่อุทยานหลวงราชพฤกษ์และสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีต่อมายุครัฐบาลคอสอชอก็มีคำสั่งแยกค่ะให้ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติไปขึ้นกับกระทรวงการคลังอุทยานหลวงราชพฤกษ์มาขึ้นกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่วนสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีให้ขึ้นภายใต้การดูแลของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการดูแลสัตว์ป่าในสวนสัตว์เป็นหน้าที่ของสัตวแพทย์ประจำสวนสัตว์ต้องมีการตรวจสวัสดิภาพสัตว์เพื่อรายงานกลับไปที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่ค่ะ